วิ พอได้อยู่นะ อย่างน้อยก็สบายใจอ่ะ ไม่ดูดอ่ะ จ่ายมาให้ เหรียญเปิดนี้6 บาท แครอท เอาขาดทุนนี่หว่า มาอีกแล้วโบนัสเปิดนี้32ไป ยังไง เหรียญมาอีกแล้ว เจ้า มันทำท่าแบบ เหมือนหลอกเราปะเนี่ย ทำทรงจ่าย ไปใส่ไปเลย30ทีเพื่อนๆ เทอร์โบไป อ้าว เปิดนี้มาถึงก็โบนัสลงเลยนะ72ใส่ไป อย่างรวดเร็ว ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย มากำลังจะถามเลยว่ามันจะไม่มีท่าที ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าเกม Fortune Rabbit นะคะ มีเข้ามา 50 นะ ใส่เลยเบ็ด4 มาหามาติดตามรับชมกันนะคะ ว่ากระต่ายวันนี้จะแจกไหม โอ้ยชาร์จหลอกแล้ว1อุ้ย40โอเค ต่อทุนกันไป วิ พอได้อยู่นะ อย่างน้อยก็สบายใจอ่ะ ไม่ดูดอ่ะ จ่ายมาให้ เหรียญเปิดนี้6 บาท แครอท เอาขาดทุนนี่หว่า มาอีกแล้วโบนัสเปิดนี้32ไป ยังไง เหรียญมาอีกแล้ว เจ้า มันทำท่าแบบ เหมือนหลอกเราปะเนี่ย ทำทรงจ่าย ไปใส่ไปเลย30ทีเพื่อนๆ เทอร์โบไป อ้าว เปิดนี้มาถึงก็โบนัสลงเลยนะ72ใส่ไป อย่างรวดเร็ว ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย มากำลังจะถามเลยว่ามันจะไม่มีท่าทีที่จะชาร์จให้หน่อยเหรอ แบบอย่างน้อยก็หลอกให้ดีใจหน่อยก็ได้ มาเปิดนี้ ขออีก ขออีก ขอสีชมพูอ่ะ ตัวเลขสีชมพูได้ไหม มาได้อีกเร็ว มาแต่ตัวถูกอ่ะ ตัวน้อยๆ รอบสุดท้าย โอ้โห ชาร์จให้ทั้งที จ่ายมา210เท่านั้น <laughs> แต่ก็ต่อทุนกันไป เรายังเหลืออีกหลายรอบ ครึ่งทาง อุ้ยตำลึง เท่าไหร่ 40 ว้าว 400 มาว่ะ โอ้โห 430 เอ้ย จ่ายดีอยู่นะ จ่ายดีกว่าเข้าโบนัสอีกอะ ไม่ต้องโดด ไม่ต้องชาร์จเลย มายังไงวันหน้า อีก 230 ไป5หมุน รอบสุดท้าย รู้เรื่อง เราไปขยับเบ็ดหน่อยแล้วกันนะ เบ็ด5 ขออีกสักนิด ยังไง มันทำท่าแจกแรงๆนะ ที่เหลือปั่นสุดท้ายก็แบบขาดทุนเลย ปั่นท้ายๆ ยิ่งขยับมาเบ็ด5นะ ยิ่งเละเลย ไปขออย่างนี้แล้วกัน มันแบบมันไม่สุด มันไม่ข้ามอ่ะ เฮ้ย ได้อยู่วันนี้710แม่ น่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ โอเค 10 บาทสุดท้าย อีกทีหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ โอเค เลิกดีกว่า เพื่อนๆ ก็เท่านี้แหละ พอที่เท่านี้แหละ เดี๋ยวมันจะดูดคืนนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า